สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาปลูกฝรั่งค่ะ ฝรั่งกับมะเขืออยู่ด้วยกันนะคะ เราปลูกไว้ด้วยกันนะคะ แตงโมเราเฉาตายเลยพี่น้อง นี่ค่ะ ปลูกฝรั่ง ฝรั่งกับมะเขืออยู่ด้วยกันนะคะ หกสิบบาทนะ เนี่ยฝรั่งซื้อมาต้นหกสิบบาท มะเขือก็ยี่สิบห้าบาท พาชมนะคะ อันนี้ก็แตงโมค่ะ นี่ก็ทุเรียนค่ะ นี่ก็ปลูกพริกค่ะ ฝรั่ง แตงโมค่ะ ชมแตงโม นี่คือมะกอกน้ำเราซื้อมาต้นละร้อย
ได้สะเดาเด้
เดี๋ยวทำไมอยากเอาไว้นั่นตัว เจ้าก็เอาผกฝรั่งตัวไปปลูกไก่สะเดา เอามากอกน้ำปลูกห่างหมู่ในเด้อ
งานเอาเดี๋ยว ขาดสามโมงแล้ว
ทำเองตัวไม่บ่ระวัง นี่ค่ะฝรั่ง แตงโม กล้วยอ๋อโดนอีกแล้ว ทุเรียน
ต้นนี้แหละอีหลอดกว่าคน
ทำไมบลัดยอดวะเถอะ
เสียวกว่าคน มันได้ดินหลายกว่าเขาเด้
โอ้ยเจ้าใส่ปุ๋ยงามหลายมันก็เลยหลัดยอดบ่หยุดบ่เซาเฉยหรอก
หลอดอะไรใบมันบ่ติ๋มใบมันน้อย
พาชมบรรยากาศ แตงโมแตงโมแตงโม พาชมปลูกฝรั่งพาชมสวนฝรั่งสวนแตงโม ติดลูกแล้วนะคะ ติดลูกแล้วค่ะ ลูกโตๆนะคะ ดูทุเรียนจะรอดไหม พาชมสวนก่อนนะคะพี่น้อง ชมสวน กำลังเริ่ม กำลังเริ่ม เริ่มปลูกฝรั่ง อันนี้มะเขือค่ะ โอ้ยอดผักบุ้งไหม งามคักงามแถวะ เก็บผักบุ้งก่อนนะพี่น้อง เห็นผักบุ้งงามๆไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเราเก็บผักบุ้งกันนะครับพี่น้อง แตงโมลูกโตๆ พาชมสวนเด้อพี่น้อง คลิปนี้พาชมสวนค่ะ ฝรั่ง เดี๋ยวเราเก็บแต่เอ๊ะเก็บไอ้นี่ไหม เห็นมันงามอ่ะ ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งกันนะพี่น้อง เนี่ย ยอดงามๆอ่ะ โอ้ย เห็นผักบุ้งยอดงามๆไม่ได้เลยนะพี่น้อง ผักบุ้งโดนฝนใหม่กำลังทอดยอด กำลังทอดยอดงามเลยพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งโดนฝนใหม่กำลังทอดยอดงาม เก็บผักบุ้งก่อนนะคะพี่น้อง เก็บเอาผักบุ้งไอ้ที่มันทอดยอดก่อน เห็นผักบุ้งงามๆไม่ได้ เก็บผักบุ้งก่อนนะคะ อืม งาม เนี่ย ผักบุ้งทอดยอดงามๆเนี่ย มันเป็นผักบุ้งนานะคะ ผักบุ้งนา เห็นยอดมันงามไม่ได้ละ ผักบุ้งนาค่ะ เก็บผักบุ้งนากัน ยอดงามๆ เด็ดเอาแต่ยอดยอดเลยนะ เพราะยอดมันงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ เพื่อนบ้านเปิดเพลงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ